งามเอ่ย งามพระ จริยวัตร เพ็ญพิพัฒน์ ภูลสวัสดิ์พระวัสสา บรรจบ อภิลักขิตสมัย มังคลา เฉลิมพระชนมพรรษา นาฏนารี ปนดน้อมพรักพร้อมทั่วสารทิศ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิสิทธิ์ศรี น้อมนบ คุณไตรรัตน์จรัสทวี ดลพระบรม ราชินีเปรมปรีเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายทรงศักดิ์พิกุลทอง ผู้ช่วยผู้ว่าการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วย คณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้าง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี